สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Metal Slug Awakening นั่นเองนะครับเกมมือถือในตำนานเกมทหารจิ๋วนั่นเองนะตอนนี้ก็เปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากทางค่าย Tencent นั่นเองเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นบรรยากาศกราฟิกในเกมนะครับท่านผู้ชมนี่ก็จะมีประมาณนี้มีอาวุธมา1อัน แล้วก็มีในส่วนของตัว skill แบบนี้ท่านผู้ชมครับนี่มันจะเป็น skill ที่ มี cooldown ตลอดนะสามารถใช้ได้นั่นเองนะครับผม นี่ กราฟิกบอกเลยว่าดูอลังการงานสร้างมากนะครับนะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการแค่ store จีนเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ ยิงยาวไปครับ บอกเลยว่าสนุกมากนะครับ ปึ๊บ ส่วนเปิดให้บริการ store ไทยตอนไหนน่าจะเร็วๆนี้คิดว่านะเดี๋ยวก็น่าจะมาเปิดนะครับ ปึ๊บนี่ ไอ้ นี่แหละครับลูกเล่นของเกมนี้ นี่โดนไปโดนไปโดนไป ชิวๆครับ easy นี่ เรียบร้อยไป เรียบร้อยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
医疗箱能在单次战斗中恢复生命值。
ปึ๊บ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 
如果受伤了，请让我帮忙包扎吧。
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยนี่ rocket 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 เอาหน่อยเอาหน่อยลูกพี่เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เอ้ย สวยงามครับ จัดไป เอาอีกเอาอีก เอ้ย จัดไปวัยรุ่น สบายมากครับผม เรียบร้อย เฮ้ยมีของมามีของมา ได้อันเดิม นี่ปืนใหม่เลเซอร์เลเซอร์ เลเซอร์เลเซอร์ เอาไว้โดน ต้องเปลี่ยนแล้วเลยเนี่ย นี่ปืนไฟปืนไฟปืนไฟโอ้โหเฮ้ย ทำไมเราโดนบ่อยจัง นี่ปืนไฟปืนไฟปืนไฟ มันจะมีเลือดอยู่ประมาณ3ชีวิตนะครับโดยประมาณนะที่บนหัวนะครับ จริงๆก็สามารถฮิลได้นะครับมันจะมีไอเทมที่สามารถใช้เพิ่มเลือดได้บางทีผมก็ลืมดู <laughs> ไอ้เข้ามาเข้ามาเข้ามา นี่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 โอเคเรียบร้อยครับนี่รถถังแบบ ไฮเทคมาแล้ววัยรุ่น นี่รถถังมันจะมีอาวุธอยู่3ชนิดนะมันจะมีแบบนี้ นี่ แล้วก็แบบนี้ สามารถกระโดดไปมาได้นะครับ เราเจอบอสแล้วท่านผู้ชมครับ skip เลยนะ นี่มาแล้วบอสตัวแรกของเรา นี่ยิงอัดเข้าไป ยิงเข้าไป กระโดดใส่เลย กระโดดใส่เลย ยิงกันแบบชิวๆครับ กระโดดใส่เลย โดดใส่เลยเอาเฮ้ยถอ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 ย นี่ครับ นี่อัดเข้าไปยิงอัดเข้าไป เฮ้ย HP รถถังเราเหลือครึ่งหนึ่งแล้ว <laughs> เหลืออีกหลอดเดียวเหลือหลอดเดียวเหลืออีกหลอดเดียว อัดไป อัดไป เรียบร้อยครับผม ชนะกันแบบ easy คือกราฟิกสวยนะผมชอบตั้งแต่ตัว test แล้วนะสำหรับเกมนี้ท่านผู้ชมครับ นี่ ปึ๊บ เฮ้ยโดดออกมาแม่งโคตรเท่เอ้ยถ้าปิดตัวเขาจะเป็นแบบนี้นะเวลาที่ปิดฉากนะ มาในด่านถัดไปเลยครับ skip เลย อันนี้ก็จะมีขับในส่วนของตัวเครื่องบินด้วยนะ อันนี้ขับออกนะพี่ชม มาแววมาแววมาแววด่านถัดมานะครับ นี่ครับเกิดมาแล้ว กระโดดร่มลงมาครับผม มาครับ mission start แล้ว จริงๆอาวุธในเกมนี้มันจะมีระดับสีด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็สามารถอัปเกรดอาวุธได้นะครับในช่วงแรกเกมแนวนี้เล่นง่ายนะครับไกลๆก็อย่างที่บอกไป <laughs> มันน่าจะเล่นยากอยู่แล้วนะ เหมือนพวก Contra หรืออะไรแบบนี้แหละอารมณ์ประมาณนั้นนะผู้ชม Contra ก็จากค่าย Tencent นะ ยิงเข้าไปครับมีชุดเกราะให้เราใส่แล้วนะครับ เฮ้ยปืนไฟมาว่ะปืนไฟมาว่ะปืนไฟมาว่ะ ปืนไฟมาว่ะโอ้ยโดนจนได้ <coughs> ไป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  ลุงขอของดีๆหน่อยดิ โอ้โหได้พยาบาลก็โอเค พยาบาลก็โอเค ปึ๊บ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  นี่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 เอากระโดดรับกระสุนเฉยเลย เอาดิ อ่ะ ยิงเข้าไปครับ easy จัดจัด นี่อัดไปนี่อัดไปอัดไปเฮ้ยของล่นว่ะของล่นของล่น ลงขอดีกว่านี้ได้ไหม โอ้โหให้ HP อีกแล้ว HP ก็ได้ ปึ๊บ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  นี่ฮึบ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  ฮึบฮึบ ครับคัสซีนก็ดูดีนะ skip แล้วนะครับนี่ มาแล้วไอ้บอสตัวเดิม นี่ จัดไปไว้นู่น โอ้โหโดดรับกระสุนเฉยเลย โอ้โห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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขา drop HP จริงสามารถกดแปลงร่างยิงได้นะแต่เราแบบเล่นแบบ soft ๆไปท่านผู้ชม เรียบร้อยครับผม นี่โอ้โหอุตส่าห์ได้อาวุธใหม่มา นี่แล้วก็จะมีสรุปคะแนนนะครับผมว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่เรา drop ของอะไรบ้างที่เราเก็บมานะที่มัน drop มานั่นเองท่านผู้ชม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแคมป์กลางนะครับ ที่คอยในส่วนของการทำการอัปเกรดตัวละครแล้วก็ปลดล็อกตัวละครใหม่ๆนะครับเดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆตัวละครในเกมนี้มันจะมีทั้งหมด3สล็อตนะครับเนี่ยเรามาดูนะครับ เนี่ยแล้วก็จะมีตัวละครอื่นเพิ่มเติมนะครับตัวละครแต่ละตัวก็สามารถติดตั้งในส่วนของตัวไอเทมเสริมได้นะครับแล้วก็จริงก็จะมีตัวละครอื่นๆด้วยนะ
想赢我，
เนี่ย เอ้ย นี่
早得很呢。
เอาเรื่องนะ
战斗程式启动。
อันนี้ตัวละครคู่หูเขา นี่ เปิดตัวมาอย่างกับโจโจ้นะ
相吸相斥，
เอ้ยแม่สาว
真是浪费。
เอ้ยแต่ตัวละครเยอะมากเลยท่านผู้ชม
嘿，
为了孩子们的明天，以后
ตัวละครเยอะมากอันนี้ก็ตัวเก่า
世上的人。
นี่สาวเว่นคนนี้นะครับ
天才英雄就是这么自信。
ตัวละครแต่ละตัวก็จะมี skill ติดตัวที่แตกต่างกันนะครับ skill ติดตัวก็อันเนี้ยอันที่เราใช้อยู่เนี่ย อันนี้ก็มีที่แตกต่างกันนะครับเขาจะบอกนะว่าแต่ละอันใช้อะไรแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ในการอัปเกรดแต่ละรอบได้อะไรบ้างนะครับประมาณนั้นเนาะอันนี้ก็จะเป็นแค่แคมป์กลางเนาะเดี๋ยวตัวละครอีก2ตัวเล่นไปเรื่อยๆสามารถปลดล็อกได้นะแล้วก็จะมี
见识一下我的杰作。
map ที่เราตะลุยไปเรื่อยๆประมาณนี้ท่านผู้ชมเอาเป็นว่าใครสนใจลองดูกันได้เลยนะครับสำหรับเวอร์ชันจีนที่นะตอนนี้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ